อิดานิตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ปรินิพพานโตปัฏฐายะ สัตตะสัทธิสังวัชรุตระ ปัญจสตาธิกานิดเวสังวัชระสหัสสานิปวัตตมานานิ ปัจจุปนะกาละวเสนะ จิตตมาสัสสะอัฏฐมังดินัง วาระวเสนะปนะจันดวารโรโหติ เอวังตัสสะภะคะวะโต ปรินิพพานาสาสนายุกาละคณนา สัลลเคตบา สุภมัสดุ พระพุทธศาสนายุกาล จำเดิมแต่ปรินิพพาน แห่งพระองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาค อรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้านั้น บัดนี้ เป็นไปอยู่ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พรรษา ปัจจุบันสมัยเมษายนมาศ สุรทินที่แปดจันทรวาร พระพุทธศาสนายุกาลนับจำเดิมแต่ปรินิพพาน แห่งพระองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้านั้น มีนัยยะอันจะพึงกำหนดนับด้วยประการฉนี้ อิโตปรังสักกจังธโมโสตโบ เบื้องหน้าแต่นี้ พึงตั้งสมณหารจิต สดับธรรมภาสิทธิ์ดังจะได้แสดงต่อไปโดยเคารพเทิน นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ กาลานุรูปังวะตุรังนิยุนเจเอติ บัดนี้จักแสดงศาสนธรรม ธรรมะคือคำสั่งสอน ขององค์สมเด็จพระบรมศาสดา เพื่อให้สำเร็จประโยชน์แห่งการฟังธรรม ตามสมควรแก่วันธรรมสวนะ คือวันเป็นที่ฟังธรรม อันเวียนมาถึงเข้าในวันนี้ ศาสนธรรมธรรมะคือคำสั่งสอนนั้น องค์สมเด็จพระบรมศาสดา ได้ทรงแสดงแก่บุคคลนั้นๆในที่นั้นๆให้พอเหมาะแก่อุปนิสัยของผู้ฟัง แต่แม้เช่นนั้น ธรรมะ ที่ทรงแสดงนั้น ก็ย่อมเป็นสัจธรรมธรรมะคือความจริงทั้งสิ้น ซึ่งเหมาะแก่บุคคลทุกๆคน แม้ว่าจะมีอุปนิสัยต่างๆกันก็ตาม ทั้งนี้ก็เพราะว่า หลักแห่งสัจธรรมที่ทรงแสดงนั้น ก็เพื่อให้สำเร็จประโยชน์เกื้อกูล ประโยชน์ที่ต้องการและความสุข ตามเหตุตามผล และเหมาะแก่กาลเวลา เหมาะแก่บุคคล เหมาะแก่บริษัท ซึ่งเป็นกลางๆและโดยเฉพาะก็เหมาะแก่ตนของทุกๆคน และก็อยู่ในประมาณคือความพอเหมาะพอควร ซึ่งอาจประมวลเข้าได้ตามอาการที่ทรงแสดงสั่งสอนสามประการคือ หนึ่ง เพื่อให้ผู้ฟังรู้ยิ่งเห็นจริงในธรรมะที่ควรรู้ควรเห็น สอง ทรงแสดงธรรมมีเหตุ อันผู้ฟังอาจตรองตามให้เห็นจริงได้ และสาม ทรงแสดงธรรมมีปาฏิหาริย์คือผู้ฟังย่อมได้รับประโยชน์จริงตามสมควรแก่ความปฏิบัติ โดยปริยายคือนัยยะอันหนึ่ง ทรงแสดงธรรมเหมาะแก่กาลเวลา ที่เกี่ยวข้องแก่ทุกๆคน อันทุกๆคนนั้น ย่อมมีความเกี่ยวข้องแก่กาลเวลาอยู่ด้วยกัน เป็นต้นว่า เมื่อเกิดมาก็มีกำหนดกาลเวลาของการเกิด ว่าเกิดเมื่อใด ในการนับอายุตั้งแต่เกิดมา ก็เกี่ยวกับกาลเวลา จึงกำหนดรู้ว่าเกิดมาได้กี่วันกี่เดือนกี่ปี และเมื่อกำหนดนับอายุกันปีหนึ่งปีหนึ่ง ก็กำหนดกาลเวลาว่า นับตั้งแต่เกิดมาจนถึงวันเกิดอีกปีหนึ่งก็นับเป็นอายุปีหนึ่ง แล้วก็นับเป็นปีที่สองปีที่สามเป็นต้น สำหรับกำหนดอายุว่ามีอายุเท่านั้นมีอายุเท่านี้ ในการนับกาลเวลาสำหรับโลก ก็มีการกำหนดนับตามที่จะพึงกำหนดนับได้ ตั้งแต่เป็นวินาทีเป็นนาทีเป็นชั่วโมงเป็นวัน และกี่วันเป็นเดือนหนึ่ง กี่เดือนเป็นปีหนึ่งดังนี้เป็นต้น สำหรับที่จะได้กำหนดหมายในเรื่องนั้นๆว่าได้กระทำเมื่อนั้นได้เกิดขึ้นเมื่อนี้ เป็นที่รู้กันว่าเป็นส่วนอดีตคือล่วงมาแล้วเท่าใด และเมื่อจะกำหนดหมายถึงอนาคต ก็มีกำหนดหมาย ถ้านับเอาเป็นปี ก็ตั้งแต่ปีใหม่ปีหน้าเป็นต้นไป หรือนับเป็นเดือนก็ตั้งแต่เดือนหน้าเป็นต้นไป นับเป็นวันก็ตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไปดังนี้เป็นต้น เป็นอนาคต ในปัจจุบันนั้นเล่า ก็มักกำหนดเอาว่าแค่ไหนเป็นปัจจุบัน เช่น ปีนี้เป็นปีปัจจุบัน เดือนนี้เป็นเดือนปัจจุบัน วันนี้เป็นวันปัจจุบัน ชั่วโมงนี้นาทีนี้วิวินาทีนี้เป็นปัจจุบันดังนี้เป็นต้น ก็เป็นอันว่าการกำหนดกาลเวลานั้นก็มีอดีตมีอนาคต มีปัจจุบันต่อกันไป กาลเวลานี้มีความสำคัญเกี่ยวแก่คติธรรมดา เกี่ยวแก่การนับดังที่กล่าวมา และเกี่ยวกับการปฏิบัติธรรมในพระพุทธศาสนา ที่เกี่ยวกับคติธรรมดานั้น ก็ดังที่มีพระพุทธภาษิตตรัสไว้ว่า กาโลคะสติภูตานิ สับบาเนวะสหัตตนา การย่อมกินสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงพร้อมทั้งตนเองดังนี้ ตามพยัญชนะก็คือ การนั้นกินสัตว์ทั้งปวงในโลกนี้ทั้งหมด พร้อมกับกินตนเองด้วย ดังจะพึงเห็นได้ว่า สัตว์ทั้งปวงในโลกนี้ ย่อมแก่ ย่อมเจ็บย่อมตายไปทั้งหมดทั้งสิ้น เนื่องด้วยกาลเวลาคือเพราะมีกาลเวลานี้เอง คือมีอดีตมีปัจจุบันและมีอนาคต ต่อกันไปไม่หยุดดังเช่น มีวันนี้ ก็เสิร์ฟมาแต่เมื่อวานนี้ แล้วก็มีพรุ่งนี้ มีมะรืนนี้ มีเดือนนี้เดือนหน้าเดือนต่อๆไป มีปีนี้มีปีหน้าปีต่อๆไป เพราะฉะนั้น สัตว์โลกที่เกิดมา อายุของชีวิต จึงล่วงไปอยู่ทุกวันทุกคืนทุกเดือนทุกปี ที่ล่วงไปล่วงไป เพราะฉะนั้น จึงมีความแก่เก่าชำรุดทรุดโทรมไปโดยลำดับ จนถึงแตกสลายในที่สุด เป็นความตาย ไปตามกาลเวลา เพราะฉะนั้นจึงเรียกการตายว่ากระทำกาละ หรือกระทำกาลกิริยา กระทำกาละก็คือกระทำกาลเวลา กาลกิริยาก็คือกระทำกาลเวลา อันหมายถึงตาย แล้วก็เรียกมรณะคือความตายว่ากาละหรือพระกาล แม้นจะใช้สะกดเป็นรอจุราก็ตาม แต่ก็คือกาละเวลานั่นเอง กาลเวลาที่กินสรรพสัตว์ในโลก พร้อมทั้งกินตัวเอง คือตัวเองก็ถูกตัวเองกินไปด้วย คือล่วงไปด้วยดับไปด้วยอยู่ทุกขณะไม่มีหยุด และเพราะมีกาลเวลาดังกล่าวมา จึงมีอดีตมีปัจจุบัน มีอนาคต เพราะฉะนั้น สังขารคือสิ่งผสมปรุงแต่งทั้งหลาย จึงเป็นอนิจจะไม่เที่ยงต้องแปรปรวนเปลี่ยนแปลงไป เป็นทุกขะ เป็นทุกข์คือดำรงคงอยู่ไม่ได้ ต้องแปรปรแปรปรวนเปลี่ยนแปลงไป และเป็นอนัตตา มิใช่อัตตาตัวตน คือมิใช่เรามิใช่ของเรา มิใช่สิ่งที่จะพึงยึดถือว่าเป็นตัวเราเป็นของเรา เพราะต้องแปรปรวนเปลี่ยนแปลงไปตามกาลเวลาดังกล่าวนั้น เพราะฉะนั้น คติธรรมดาคือไตรลักษณ์จึงเนื่องด้วยกาลเวลานั่นเอง ถ้าไม่มีกาลเวลา คติธรรมดาคือไตรลักษณ์ดังกล่าวก็ไม่ปรากฏ คือสมมุติว่าถ้าไม่มีกาลเวลาที่เป็นอดีตเป็นปัจจุบันเป็นอนาคต สมมุติว่าเป็นเวลากลางวัน คือเป็นวินาทีนี้นาทีนี้ชั่วโมงนี้ ก็เป็นวินาทีนี้นาทีนี้ชั่วโมงนี้อยู่นี่แหละ ไม่ล่วงไปไม่เปลี่ยนไป แปลว่าการเวลาหยุดนิ่ง ถ้าเป็นดังนี้ คติธรรมดาคือไตรลักษณ์ดังกล่าวก็ไม่ปรากฏ ไม่ปรากฏเป็นอนิจจ ไม่ปรากฏเป็นทุกขะ ไม่ปรากฏเป็นอนัตตา เพราะว่าสังขารทั้งหลายคือสิ่งผสมปรุงแต่งทั้งหลายนั้น จะเป็นสังขารคือสิ่งผสมปรุงแต่งขึ้นมาได้ ก็ต้องเกี่ยวกับกาลเวลา ถ้าไม่มีกาลเวลาหรือเรียกว่าการเวลาหยุด ความผสมปรุงแต่งเป็นสังขาร ก็มีขึ้นมิได้ เพราะฉะนั้นเมื่อไม่มีการเวลา สังขารทั้งหลายก็ไม่มี ต่อเมื่อมีกาลเวลา สังขารทั้งหลายจึงมี และอันที่จริงนั้น กาลเวลานั่นเอง ก็เป็นสังขารนั่นเอง คือเป็นสิ่งผสมปรุงแต่ง ดังเช่นโลกนี้ ดวงอาทิตย์ ดวงจันทร์ ดวงดาวทั้งหลายที่สัมพันธ์กันอยู่ อันทำให้เกิดเวลา เป็นกลางวัน เป็นกลางคืน ซึ่งโลกก็มากำหนดนับ แบ่งออกเป็นวินาที เป็นนาที เป็นชั่วโมงดังนี้เป็นต้น ก็เป็นสังขาร คือเป็นสิ่งผสมปรุงแต่งทั้งนั้น ถ้าจะไม่มีกาลเวลา ก็ไม่มีโลกนี้ ไม่ต้องมีพระอาทิตย์ ไม่ต้องมีพระจันทร์ ไม่ต้องมีดวงดาวทั้งหลาย ไม่มีความสัมพันธ์กัน เมื่อเป็นดังนี้ก็ไม่มีกาลเวลา แต่เมื่อมีโลกธาตุเหล่านี้เป็นสังขาร คือเป็นสิ่งผสมปรุงแต่งขึ้น จึงเกิดกาลเวลา แล้วก็มีสังขาร คือสิ่งผสมปรุงแต่งขึ้นในโลก เป็นอุปาทินกะสังขาร สังขารที่มีผู้ครอง คือมีจิตใจครอง อนุปาทินกะสังขาร สังขารที่ไม่มีผู้ครอง ไม่มีจิตใจครอง ดังที่ปรากฏอยู่ เพราะฉะนั้น จึงต้องมีคติธรรมดา มีไตรลักษณ์ แต่แม้เช่นนั้น สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ก็ได้ตรัสรู้ธรรมะ ที่เป็นสัจจะคือความจริง ซึ่งอยู่เหนือสังขาร คือสิ่งผสมปรุงแต่งทั้งหลาย อันเรียกว่าวิสังขาร ไม่ผสมปรุงแต่ง ยอดของวิสังขาร ก็คือพระนิพพาน อันเป็นที่ดับกิเลสและกองทุกข์ทั้งสิ้น นี้เป็นอากาลิโก ไม่ประกอบด้วยกาลเวลา เพราะว่าวิสังขาร คือนิพพานนี้ ไม่เกี่ยวแก่โลก ไม่แก่ไม่เกี่ยวแก่ดวงจันทร์ ไม่เกี่ยวแก่ดวงอาทิตย์ ไม่เกี่ยวแก่ดวงดาวทั้งหลาย ไม่เกี่ยวแก่ความสัมพันธ์ของสิ่งเหล่านี้ ซึ่งมีกาละมีเวลาดังกล่าว เพราะฉะนั้น จึงเป็นอากาลิโก ไม่ประกอบด้วยกาลด้วยเวลา เมื่อเป็นอากาลิโก ไม่ประกอบด้วยกาลด้วยเวลา จึงไม่ตกอยู่ในคติธรรมดาคือไตรลักษณ์ และนอกจากนี้ สัจธรรมที่พระองค์ได้ตรัสรู้ คือตรัสรู้ถึงสภาพแห่งวิสังขารเหล่านี้ ที่ได้นำมาทรงแสดงสั่งสอน ตลอดถึงสภาพของสังขาร คือสิ่งผสมปรุงแต่งทั้งหลาย ที่นำมาทรงแสดงสั่งสอน อันเป็นตัวสัจธรรม ธรรมะที่เป็นตัวความจริง ก็เป็นอากาลิโกอีกเหมือนกัน คือคงเป็นความจริงที่ดำรงอยู่ ไม่มีแปรปรวนเปลี่ยนแปลงไปเป็นอย่างอื่น ดังคำสั่งสอน ที่ได้ทรงสั่งสอนเอาไว้ว่า สัพเพธัมมา สัพเบสังขาราอนิจจา สังขารทั้งปวงเป็นอนิจจไม่เที่ยง สัพเบสังขาราดุขา สังขารทั้งปวงเป็นทุกข์ ต้องแปรปรวนเปลี่ยนแปลงไป สัพเบธัมมาอนัตตา ธรรมะทั้งปวงเป็นอนัตตา มิใช่อัตตาตัวตน มิใช่เรามิใช่ของเรา ไม่ควรยึดถือว่าเป็นตัวเราเป็นของเรา เป็นสัจธรรมที่ดำรงอยู่ทุกกาลสมัย ไม่มีแก่ไม่มีเจ็บไม่มีตาย จึงพ้นจากคติธรรมดาคือไตรลักษณ์ แต่ดำรงอยู่เป็นคติธรรมดาของสัจธรรม ธรรมะที่เป็นตัวความจริง ตามที่กล่าวมานี้ ว่าด้วยกาลเวลา อันเกี่ยวกับคติธรรมดา ส่วนกาลเวลาอันเกี่ยวแก่การนับนั้น ก็ได้กล่าวมาแล้วในขั้นต้น จึงมาถึงกาลเวลาที่เกี่ยวแก่การปฏิบัติธรรมในพระพุทธศาสนา ในพระพุทธศาสนานั้น ได้ตรัสสอนให้บุคคลเป็นกาลัญญู คือเป็นผู้รู้จักกาลเวลา กล่าวคือให้รู้จักกาลเวลาว่า กาลเวลาไหนควรจะประกอบกระทำอะไร ดังพระมหาสมณนิพนธภาสิทธิ์ ที่ได้ยกไว้ขึ้นเป็นบทอุเทศในเบื้องต้นว่า กาลานุรูปังวะทุรังนิยุนเช พึงประกอบธุระให้เหมาะแก่การทีเดียวดังนี้ เป็นคำสอน ที่ประกอบธุระการงานทั้งหลาย ให้เหมาะกับกาลเวลาเที่ยวเกี่ยวแก่ตนดังเช่น เมื่อเป็นเด็ก ก็เป็นกาลเวลาที่จะเล่าเรียนศึกษา เมื่อโตขึ้นก็เป็นกาลเวลาที่จะประกอบธุระการงานแสวงหาทรัพย์ มีครอบครัวเป็นหลักเป็นฐานบำรุงเลี้ยงครอบครัวบำรุงเลี้ยงบิดามารดามิตรสหายเป็นต้น เมื่อแก่เฒ่า ก็เป็นกาลเวลาสำหรับที่จะได้ปล่อยวางธุระการงาน ประกอบการบุญการกุศลทั้งหลาย ทำจิตใจของตนให้บริสุทธิ์ละวาง แต่ว่าการกระทำการบุญการกุศลนั้น ก็ไม่ได้หมายความว่า จะพึงกระทำต่อเมื่อแก่เฒ่าเท่านั้น ทุกกาลเวลา พึงกระทำการบุญการกุศลทั้งนั้น แต่ว่าในขณะที่เป็นเด็กก็ดี โตขึ้นประกอบการงานก็ดี อาจจะต้องประกอบการงานต่างๆที่ไม่อาจจะกระทำการบุญการกุศลได้เต็มที่ แต่แม้นเป็นเช่นนั้นก็จริง ก็ยังควรหาโอกาสทำบุญทำกุศลอยู่ด้วยความไม่ประมาท และเมื่อถึงเวลาที่จะปล่อยวางธุระการงานได้มากขึ้นก็หันมาประกอบการบุญการกุศลให้มากขึ้น และโดยเฉพาะนั้น ก็คือการประกอบการบุญการกุศล ในข้อภาวนา อบรมจิตด้วยสมาธิ อบรมจิตด้วยปัญญา โดยมีศีลเป็นภาคพื้นให้ยิ่งยิ่งขึ้น เพราะว่าผ่อนคลายจากธุระกิจการทั้งหลาย ที่จะต้องวุ่นวายประกอบกระทำ เมื่อเป็นดังนี้แล้ว ก็เป็นอันว่าได้ประกอบธุระกิจการให้เหมาะแก่กาลเวลา ตามวัยของตนของตน นอกจากนี้ ในส่วนย่อยๆทั้งหลาย อันเกี่ยวกับกาลเวลา ที่ควรจะประกอบกระทำกิจการใด ก็ประกอบกระทำกิจการอันนั้นทันที โดยไม่ปล่อยให้กาลเวลาล่วงไปล่วงไปโดยปราศจากประโยชน์ ดังที่พระพุทธเจ้าตรัสสอนให้บรรพชิตพึงพิจารณาเนืองเนืองว่า วันคืนล่วงไปล่วงไป บัดนี้เราทำอะไรอยู่ดังนี้ เพื่อให้บังเกิดความไม่ประมาท ขนขวายใช้กาลเวลา ที่มาถึงเข้าจำเพาะหน้า ประกอบความเพียร ทำการทำงาน ที่ควรกระทำในกาลเวลานั้นๆให้ได้ประโยชน์อย่างเต็มที่จากกาลเวลา ตามที่กล่าวมานี้ เป็นข้อพึงปฏิบัติทั่วไป โดยไม่ต้องคำนึงว่ามีอายุเท่าใด ไม่ต้องคำนึงว่าเป็นปีเก่า ไม่ต้องคำนึงว่าเป็นปีใหม่ แต่แม้ว่าจะคำนึงว่าอายุเท่าใด อยู่ในวัยใด หรือคำนึงเป็นปีเก่าปีใหม่ตามที่นิยมกัน ก็ใช้สติปัญญากำหนดพิจารณาเช่นเดียวกันว่าที่ล่วงมาแล้วได้ทำอะไรไว้เพียงไร ทั้งส่วนชั่ว ทั้งส่วนดี ดังนั้นวันนี้ก็เป็นวันที่แปดเมษายน อีกไม่กี่วัน คนไทยก็นับว่าเป็นปีใหม่แบบไทยๆดังนั้นจึงควรจะได้ตั้งใจ ที่จะได้งดเว้นไม่กระทำสิ่งที่ไม่ดีที่ผิดต่างๆที่ได้เคยกระทำไว้แล้ว งดเว้นไม่กระทำต่อไปอีก ส่วนความดีอันใด กิจที่ควรกระทำอันใด ที่ยังไม่ได้ทำและควรทำก็ลงมือจับกระทำ หรือได้ทำไว้แล้วก็กระทำต่อไปให้มากขึ้นจนประสบความสำเร็จเป็นอย่างๆไป หรือกระทำต่อเนื่องเรื่อยๆขึ้นไป อันการงานจำเพาะชีวิตนั้น อาจทำให้สำเร็จได้ ในชั่วระยะเวลาอันสั้นหรือยาว ก็กระทำให้สำเร็จตามนั้น ถ้าชั่วระยะเวลาอันสั้นพอจะกระทำได้ในเวลาของตนก็กระทำไปให้สำเร็จ เมื่อไม่อาจกระทำให้สำเร็จได้ในเวลาของตน ก็กระทำไปตามเวลาที่ตนมีแล้วก็ส่งต่อไปยังบุคคลผู้เป็นทายาทหรือผู้สืบงานกระทำสืบต่อต่อไป ให้บรรลุความสำเร็จ ส่วนคุณงามความดีที่เป็นบารมี ตามที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธะได้ตรัสสอนไว้ให้บำเพ็ญเพื่อความสิ้นกิเลสและกองทุกข์ในที่สุด เมื่อยังไม่สามารถจะทำให้สิ้นกิเลสและกองทุกข์ได้ ในภพในชาตินี้ ก็ตั้งใจกระทำปฏิบัติในภพในชาตินี้ไป ให้สุดความสามารถ แล้วก็ตั้งจิตอธิษฐานที่จะกระทำต่อไป เพื่อความสิ้นภพสิ้นชาติบรรลุถึงนิพพานในที่สุดตามเป้าหมายในทางพระพุทธศาสนา เมื่อปฏิบัติดังนี้ก็ชื่อว่าได้ปฏิบัติธรรมะในพระพุทธศาสนาด้วยอาศัยกาลเวลา แล้วก็ชื่อว่าได้ประกอบธุระให้เหมาะกับกาลเวลา ตามพระมหาสมณนิพนธภาษิตที่ได้ยกไว้ณเบื้องต้นมีอธิบายมาพอสมควรแก่เวลาเอวังก็มีด้วยประการฉนี้